วันนี้เราจะมาขึ้นในบทใหม่ นั่นก็คือในเรื่องของระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนะซึ่งในบทนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันมีคำว่าสมการ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญหัวใจสำคัญของบทนี้ก็คือการแก้สมการนะแต่ว่าสมการที่เราจะเจอในบทนี้เนี่ยจะเป็น2ตัวแปรเนาะ อ่ะคราวนี้ก็เรามาทำความรู้จักกับระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรกันก่อนว่ามันคืออะไรเนาะ อันดับแรกนะฮะเขาบอกว่าให้นักเรียนพิจารณาข้อความต่อไปนี้ก็คือผลบวกของ2จำนวนนั้นมีค่าเป็น9และผลต่างของทั้ง2จำนวนนั้นเป็น3จงหาว่าทั้ง2จำนวนนั้นคืออะไรนะฮะ จากข้อความตรงนี้เนี่ย เนาะถ้าสมมุติว่าเราอยากจะหาว่าอี2จำนวนที่เราหมายถึงอยู่เนี่ย มันคือจำนวนอะไรแน่นอนว่ามันก็ต้องมีวิธีการในการหาคำตอบถูกไหม ซึ่ง โดยปกติแล้วนะฮะถ้าเป็นโจทย์หรือเป็นข้อความมาเนี่ย เนาะเราก็มักจะสร้างเป็นสมการแล้วก็แก้สมการเพื่อหาคำตอบใช่ไหมเราก็จะลองทำแบบนั้นดูกับสิ่งที่เราเจออยู่ตอนนี้นะฮะเราบอกว่าผลบวกของทั้งสองจำนวนนั้นมีค่าเป็น9นั่นแปลว่ามันมีเลขอยู่2เลขซึ่งเราไม่รู้ว่าเลขนั้นคืออะไรใช่ไหมเนี่ยจากข้อความตรงนี้นะฮะ2จำนวนนั้นนะฮะพอเอามาบวกกันเนี่ยเห็นปะแล้วมันจะมีค่าเป็น9แต่เนื่องจากว่าอย่างที่บอกเราไม่รู้ว่า2จำนวนนั้นคืออะไร ดังนั้นเราก็เลยจะต้องมีการแต่งตั้งหรือสมมุติให้เป็นตัวแปร เนาะ อ่ะ ในเมื่อเราไม่รู้เนาะครูก็จะบอกว่าอ่ะครูให้จำนวน1นะฮะให้จำนวน1คือ x ซะ หรือเป็น x นะฮะ ส่วนอีกจำนวน1อีกจำนวน1คุณครูก็ให้เป็น y เนาะ เสร็จแล้วเราก็ทำตามเงื่อนไขที่ข้อความได้บอกก็คือผลบวก2จำนวนนี้มีค่าเป็น9นั่นก็แปลว่าเราก็จะเอาจำนวน1ก็คือ x เอามาบวกกับอีกจำนวน1ก็คือ y ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสมการที่นักเรียนจะได้ก็จะได้ว่า x บวก y เนี่ยจะได้มีค่าเท่ากับ9นี่คือข้อความแรก นะฮะ นี่ข้อความแรกผลบวกของจำนวนนั้นมีค่าเป็น9นี่ไงเอามาบวกกันแล้วได้9นะฮะเสร็จแล้วอ่านข้อความต่อเขาบอกว่าและผลต่างผลต่างแปลว่าเราจะต้องเอามาลบกันใช่ไหม ลบกันแล้วนะฮะผลต่างของทั้งสองจำนวนเนี่ยจะมีค่าเป็น3แปลว่าอะไรแปลว่าเราจะเอา x หรือ y มาลบกันเนี่ยนะฮะมันจะได้3นะ ดังนั้นอีกสมการหนึ่งคุณครูก็จะเอา x ลบกับ y มีค่าเท่ากับ3นะฮะ เสร็จแล้วพอเราได้หน้าตาสมการออกมา เขาก็บอกว่าให้เราหาว่า2จำนวนคืออะไรมันก็หมายความว่าให้เราเนี่ยหาว่า x เท่าไหร่ y เท่าไหร่ นะฮะทีนี้พอเราได้ x ได้ y ตรงนี้เนี่ยเนาะแน่นอนว่ามันจะต้องสอดคล้องกับทั้งสองสมการนะก็คือเมื่อเอา x มาแทนในนี้ เอา y มาแทนในนี้ได้9อ่ะแต่ยังไม่พอพอเอา x มาแทนในนี้เอา y มาแทนในนี้ต้องได้3ด้วย นะ อ่ะเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนก็น่าจะนึกออกแล้วแหละว่าเอ๊ะเลขอะไร2ตัวบวกกันได้9แต่พอเอามาลบกันแล้วเหลือ3อ่ะถ้าพูดตามความหมายแบบภาษาชาวบ้านจากสมการตรงนี้ หมายความว่าอะไรนะฮะหมายความว่าจำนวน2จำนวนเลขอะไรไม่รู้บวกกันได้9แต่พอเอาอีเลข2เลขนี้มาลบกันเหลือ3อ่ะเชื่อว่าตอนนี้หลายคนน่าจะนึกออกแล้วล่ะว่าเลขเหล่านั้นคืออะไรใช่ไหมแต่ว่าเวลาเราทำโจทย์เรื่องนี้ค่ะ แน่นอนว่าเราคงไม่เจอสมการที่ง่ายแบบนี้และเราก็จะไม่สามารถที่จะนึกเลขได้แบบนี้ออกมา ดังนั้นมันก็ย่อมที่จะต้องมีวิธีการถูกไหมแต่ก่อนที่เราจะไปถึงวิธีการตรงนั้นตอนนี้วันนี้เราจะต้องรู้จัก สิ่งที่เรียกว่าระบบสมการก่อนเนาะ คำว่าระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนักเรียนจะเห็นว่าแน่นอนมันจะต้องมีตัวแปรทั้งหมด2ตัวแปรเห็นไหมฮะอย่างเช่นในสิ่งที่ครูยกตัวอย่างตอนนี้เนี่ยก็จะมีตัวแปร x กับตัวแปร y เห็นไหมมี2ตัวแปร x กับ y เสร็จแล้วนะเป็นสมการแน่นอนสิเพราะมันมีเครื่องหมายเท่ากับ โอเคไหมฮะและถ้านักเรียนสังเกตเนี่ยตัวแปรของเราเนี่ยจะเป็นกำลังหนึ่ง นะตัวแปรจะเป็นกำลังหนึ่งเท่านั้น นะเสร็จแล้วมันมีคำว่าเชิงเส้นเชิงเส้นแปลว่าอะไรแปลว่าเราสมการที่เราพบเจอเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คืออะไรลูกมันก็คือสมการเส้นตรงจำได้ไหมในตอนม.2 นักเรียนเรียนเรื่องกราฟเส้นตรงมาแล้วสมการเส้นตรงมาแล้วนะฮะทบทวนอีกนิดนึงเนาะว่าสมการเส้นตรงคืออะไร สมการเส้นตรงนะฮะ ก็คือสมการที่อยู่ในรูปอะไรลูก ax บวก by บวก c เท่ากับ0นะฮะจะสังเกตว่าสมการเส้นตรงเนี่ย สิ่งที่เรามีเลยก็คือเราจะมีตัวแปรอยู่2ตัวแปรใช่ไหมก็คือตัวแปร x กับตัวแปร y เสร็จแล้วเราก็จะมีสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัว x ตัว y ก็คือจะมีเลขอะไรก็ได้เช่นอันนี้ก็จะเป็นเลข a เลข b ใช่ไหมฮะแล้วถ้านักเรียนจำได้มันก็จะมีข้อตกลงว่าสมการเส้นตรงเนี่ยมันมี หลักการในการพิจารณาอย่างไรบ้าง 1 ก็คือจะต้องมีตัวแปร x กับตัวแปร y ใช่ไหม ไม่รู้จำได้ไหมอันนี้ทวนให้แล้วกันนะฮะสมการเส้นตรงก็คือจะต้องมีตัวแปร x กับตัวแปร y ซึ่งตัวแปร x กับตัวแปร y ตรงนี้หน้าสัมประสิทธิ์ข้างหน้า x กับ y เนี่ยจะต้องไม่เป็นศูนย์พร้อมกันเพราะอะไรถ้ามันเป็นศูนย์พร้อมกันเมื่อไหร่เช่นถ้าตรงนี้หน้า x เป็น0หน้า y เป็น0จะเกิดอะไรขึ้น 0x กับ 0y พอคูณกันแล้วมันก็จะได้อะไรก็จะได้0ใช่ไหม เป็น0พร้อมกันไม่ได้นี่ไง ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องรู้ก็คือสมการเส้นตรงเนี่ย หน้า x หน้า y ห้ามเป็น0พร้อมกันเพราะอย่างที่บอกถ้าเป็น0คูณ x ได้0 0คูณ y ได้0เป็นพร้อมกันเห็นปะ มันก็จะได้ c เท่ากับ0อยู่แค่นี้จริงไหมฮะ ดังนั้นจำไว้นะฮะว่าหน้า x หน้า y ไม่เป็น0พร้อมกัน อย่างที่2ก็พูดไปแล้วเมื่อกี้ว่าตัวแปร x กับตัวแปร y ของนักเรียนเนี่ยจะเห็นว่าเลขชี้กำลังเนี่ยจะต้องเป็น1เท่านั้นนะมันถึงจะเป็นกราฟเส้นตรง เนาะ ถ้า x กับ y ของนักเรียนเนี่ยเป็นกำลังอื่นเช่นกำลัง2มันจะกลายเป็นเรื่องของพาราโบลาจำได้ไหม นะฮะเพราะนั้นสังเกตให้ดีว่ากำลังเป็นกำลังอะไรถ้าเป็นกำลัง1ทั้ง x กับ y โอเคนั่นคือเส้นตรงนะฮะ อีกอันนึงนะฮะก็คือถ้านักเรียนเจอ x กับ y คูณกัน จะด้วยสมการอะไรก็แล้วแต่ถ้าเจอ x กับ y คูณกันเขียนติดกันแบบนี้นั่นไม่ใช่เส้นตรง นะนั่นไม่ใช่เส้นตรง โอเคตอนนี้ทบทวนให้แล้ว นะเพราะนั้นกลับมาจากตรงนี้จะเห็นว่า มันก็เป็นสมการเส้นตรงถูกไหมมี x มี y หน้า x กับ y ไม่ใช่0ทั้งคู่ถูกไหม เสร็จแล้ว x กับ y ก็เป็นเลขชี้กำลังก็คือเลข1ถูกไหมฮะแล้วก็ x กับ y ก็ไม่ได้คูณกันนะฮะ อ่ะนี่คือสมการเส้นตรง นะแน่นอนว่าเรามีสมการเส้นตรงตรงนี้พอเวลาเราเอามาวาดกราฟ เวลาวาดกราฟเราก็จะวาดบนแกน x แกน y ใช่ไหม กราฟที่เราได้ออกมามันก็จะกลายเป็นเส้นตรงแบบนี้นะฮะมันจะกลายเป็นเส้นตรงอ่ะ คราวนี้ นะ เราพอรู้จักและระบบสมการเป็นไงอ่ะอีกรอบหนึ่งระบบสมการก็คือจะมีตัวแปร x กับตัวแปร y ใช่ไหมฮะโดยที่กำลังจะเป็นกำลังหนึ่ง ทั้งคู่เนาะ เสร็จแล้วข้างหน้า x กับข้างหน้า y ห้ามเป็นศูนย์พร้อมกัน นะ โอเค นี่คือระบบสมการนะ คราวนี้นะ เวลาเรามีระบบสมการแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเราก็ต้องการหาคำตอบใช่ไหมซึ่งคำตอบเนี่ยนะฮะ เวลาเขียนคำตอบของระบบสมการเนี่ยเนื่องจากว่าอย่างที่บอก ทั้งสองสมการนี้มันเป็นเส้นตรงใช่ไหมมันเป็นเส้นตรงเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะตอบเนี่ย นะเราจะตอบในรูปคู่อันดับ นะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ทีหลังว่าอ้าวทำไมต้องตอบในรูปคู่อันดับนะฮะ เพราะว่าอะไรอ่ะอีกอย่างหนึ่งเวลาเราจะตอบเนี่ยเราจะปลายทางเราต้องการว่า x คือเท่าไหร่ใช่ไหม อีกอันหนึ่งก็คือเราอยากรู้ว่า y คือเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ นั่นแหละ พอเรามี x เรามี y เนี่ยเราจะสามารถเขียนในรูปคู่อันดับได้ นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมต้องเขียนในรูปคู่อันดับแล้วมันคืออะไรนะ แต่หลักๆให้รู้ประมาณนี้ก่อนว่าระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรก็คือต้องมีตัวแปร2ตัวแปรหน้า x กับ y ห้ามเป็น0แล้วก็เลขชี้กำลังเป็นเลข1ทั้งคู่เนาะแล้วก็จะมีอยู่2สมการ นะฮะตอนนี้รู้จัก2สมการไปก่อนนะจะมีอยู่2สมการนะ สมการแรกก็อาจจะตั้งชื่อว่าเป็นสมการที่1อีกเส้นหนึ่งก็เป็นสมการที่2ก็ได้แบบนี้ นะฮะ คราวนี้ นักเรียนน่าจะพอรู้จักระบบสมการแล้วว่าหน้าตาเป็นยังไงนะแล้วปลายทางสิ่งที่เราต้องการก็คืออะไรเราก็แค่ต้องการว่า x กับ y คือเท่าไหร่ เนาะซึ่งมันก็จะมีวิธีในการแก้ระบบสมการอยู่ซึ่งเดี๋ยวเอาไว้ในครั้งหน้านะฮะเราจะ มาดูวิธีการแก้ นะแต่เกริ่นไว้นิดนึงว่าหนึ่งในวิธีการแก้ระบบสมการนะวิธีที่1ก็คือการเขียนกราฟ ใบเกริ่นไว้เท่านี้เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างที่บอกไว้ในคาบที่แล้วว่าให้นักเรียน พยายามกลับไปทบทวนวิธีการเขียนกราฟเส้นตรงให้ได้นะ ถ้าเราเขียนกราฟเส้นตรงได้แม่นได้เก่งแล้วนะเราก็จะสามารถหาคำตอบของระบบสมการได้ เช่นกัน นะเพราะฉะนั้นกลับไปทบทวนให้ดีว่าเอ๊ะไอการเขียนกราฟเส้นตรงเนี่ยมันทำยังไง เนาะ คราวนี้นะฮะ นักเรียนที่เรียนกับครูนะ เดี๋ยวก็จะมีชีตตัวนี้แจกให้ นะฮะตอนวันที่นักเรียนมาโรงเรียนหรือว่าใครที่ต้องการจะดาวน์โหลดแล้วทำใน iPad ก็แล้วแต่นะเดี๋ยวก็จะ ส่งไฟล์ไปให้ในไลน์กลุ่ม เนาะก็ไปดาวน์โหลดหรือว่าใครอยากปริ้นเองก็แล้วแต่นะฮะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะเรื่องระบบสมการเชิงเส้นนะฮะ ในหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ครูพูดไปในวันนี้แล้วทั้งสิ้นเลยนะฮะลองดูก็ได้นะฮะเช่น เขาก็จะให้นักเรียนพิจารณาผลบวกเห็นไหมก็จะคล้ายๆกัน2จำนวนบวกกันได้9เนี่ยเห็นไหมเราก็เขียนเป็น9 x บวก y ได้9ผลต่างทั้ง2จำนวนเป็น3ก็แปลว่าเอามาลบกันแล้วเหลือ3เห็นไหมเสร็จแล้วแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีชื่อทีนี้ชื่อของมันเนี่ยก็จะชื่ออย่างเช่นอันนี้ ก็ชื่อว่าเป็นสมการที่1อันนี้เป็นสมการที่2เห็นไหมฮะพอเราเอาทั้ง2สมการเนี่ยมาประกอบกันนะเพราะอะไรทำไมต้องประกอบเพราะว่ามันอยู่ในเงื่อนไขข้อความโจทย์ที่เรากำหนดไว้จำได้ไหม ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราเรียกมันว่าระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปร แล้วก็อธิบายไปแล้วว่าทำไมเราถึง เรียกว่าระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปร1ก็มันเป็น2อันก็เลยเรียกว่าระบบใช่ไหมมันเป็นสมการเพราะมันมีเครื่องหมายเท่ากับมันเป็นเชิงเส้นเพราะว่าทั้ง2อันนี้เป็นเส้นตรงเวลาวาดกราฟออกมามันจะกลายเป็นเส้นตรงถูกไหมทำไมเรียก2ตัวแปรอ้าวก็นี่ไงมันมี x กับ y โอเคไหมนะฮะเสร็จแล้วก็อธิบายไปแล้วว่า หน้า x กับหน้า y ห้ามเป็น0ก็อย่างที่ข้อความตรงนี้บอกไว้นะฮะก็คือ โดยปกติแล้วถ้านักเรียนเจอหน้าตาอย่างนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะฮะ แท้จริงแล้วมันก็คือเหมือนฟอร์มนี้แหละนะถ้าสังเกต เห็นไหมมี x 2มี x มี y นี่ก็มี x มี y ใช่ไหมส่วนไอ้พวก a b c d e f เนี่ยมันก็เป็นอะไรเอ่ยมันก็เป็นตัวเลขเป็นจำนวนนะ แล้วก็จะเห็นว่าเห็นไหมตรงนี้เขาบอกว่า a กับ b ไม่เป็นศูนย์พร้อมกันมันก็แปลว่าอะไรลูก a กับ b ก็คือหน้า x กับหน้า y ใช่ไหมสัมประสิทธิ์หน้า x หน้า y ห้ามเป็นศูนย์พร้อมกันเด็ดขาด นะฮะเช่นเดียวกันอีกเส้นหนึ่ง ก็ห้ามเป็นศูนย์พร้อมกันเด็ดขาดนะฮะ อ่ะ ทีนี้ตรงนี้สำคัญเนาะ อย่างที่บอกพอเรามีระบบสมการปลายทางของเราเราต้องการตอบว่า x คือเท่าไหร่ และ y คือเท่าไหร่ใช่ไหมเวลาเราตอบเนี่ยหรือว่าเวลาเราหาคำตอบมาได้แล้วเนี่ยก็คือ เมื่อเราเอาไปแทนทั้งสมการที่1เอา x ไปแทนในสมการที่1เอา x ไปแทนในสมการที่2เอา y ไปแทนในสมการที่1เอา y ไปแทนในสมการที่2แล้ว มันจะต้องเป็นจริงทั้งคู่ ไม่ใช่ว่าไปแทนในสมการที่1เฮ้ยเป็นจริงแต่พอไปแทนในสมการที่2ไม่จริงอย่างนี้ก็ถือว่าไม่ได้นะจะต้องเป็นจริงทั้ง2สมการ นี่แหละมันถึงเรียกว่าระบบโอเคไหม ไม่ใช่ว่าดูนะไม่ใช่ว่าลองเล่นๆก็ได้สมมุติหลายคนบอกว่าx บวก y เท่ากับ9แน่นอนมันมีหลายตัวเลยจริงไหมเช่นถ้าสมมตินักเรียนบอกว่าครูขา x เป็น1 y เป็น8ได้ไหมก็ได้นี่ไงเห็นปะแต่พอเรามาเป็นสมการที่2ลูกเขาบอกว่า2จำนวนนี้เอามาลบกันแล้วจะเหลือ3เช่นเราบอกว่า x ของเราคือ1เมื่อกี้ เราบอกว่าเรา y ของเราคือ8และ1ลบ8มันได้3ไหมมันก็ไม่ใช่เห็นปะเพราะฉะนั้น มันจะต้องสอดคล้องทั้ง2สมการมันถึงเรียกว่าระบบเนาะ อ่ะโอเคนะวันนี้ให้รู้จัก ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าในหัวข้อที่2นะฮะเราจะมา ดูกันว่าในการหาคำตอบเนี่ยมันสามารถทำได้ด้วยวิธีอะไรบ้างแต่ก็อย่างที่บอกเกริ่นไว้แล้วว่ามันสามารถหาด้วยวิธีการเขียนกราฟเพราะฉะนั้นไปฝึกการเขียนกราฟมาให้ดีนะวันนี้เกริ่นนำในหัวข้อที่1ให้รู้จักระบบสมการเชิงเส้นแค่นี้พอนะฮะ งานก็คือให้นักเรียนเลคเชอร์สั้นๆนะฮะเกี่ยวกับ ระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรว่าตอนนี้เรารู้จักอะไรแล้วบ้างนะฮะเรารู้จักไหมว่าสมการเชิงเส้น2ตัวแปร เป็นยังไงแล้วมีเงื่อนไขอะไรต่างๆอะไรบ้างลองเลคเชอร์มานะฮะแล้วเดี๋ยววันเปิดเรียน ก็จะเซ็นชื่อให้ถือว่าเป็นงาน1ชิ้นนะฮะอ่ะวันนี้ การเรียนออนไลน์ก็มีแค่นี้ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขโชคดีสวัสดีจ้ะ